แจ้งข่าวเช้าวันพฤหัสที่ 4 มกราคม 66 ครับ วันนี้มีความคืบหน้าการโอนเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว งวดที่ 12 โอนเงินภายในวันนี้นะครับ 5 มกราคม 66 ครับ รวมถึงการแจ้งเตือนภาคใต้ฝนตกหนัก การใช้สิทธิ์ของขวัญปีใหม่นะครับ ซึ่งก็มีโครงการช้อปดีมีคืน ใครที่เติมน้ำมันสามารถออกใบกำกับภาษีเต็มรูปเพื่อใช้ลดหย่อนภาษีในปีภาษี 66 ได้นะครับ รวมถึงความคืบหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดด้วย รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับสวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 5 มกราคม 66 ครับผมเริ่มต้นข่าวสารข่าวแรกกันก่อนเลยครับมีการแจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยช่วงวันที่ 5 ถึงวันที่ 8 มกราคม 66 นี้ครับสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงคลื่นสูง 2-4 เมตรเลยทีเดียวบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรได้ครับขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งช่วงเวลาดังกล่าวด้วยครับผม สำหรับข่าวต่อไปนะครับก็คือของขวัญปีใหม่ปี 66 ครับตอนนี้ข่าวของขวัญปีใหม่คนละครึ่งเฟส 6 ไม่มีแล้วนะครับสำหรับคนละครึ่งเฟส 6 ไม่มีแล้วครับแล้วก็อีกจะมีโครงการที่น่าสนใจก็คือโครงการช้อปดีมีคืนที่จะใช้นะครับ ใบกำกับภาษีเต็มรูปในการลดหย่อนภาษีในปี 66 ได้โดยโครงการช้อปดีมีคืนนั้นเริ่มแล้วตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 66 ครับผมสามารถซื้อสินค้ากับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการในระบบภาษีได้และจะให้ออกใบกำกับภาษีเต็มรูปได้นะครับเพื่อใช้ประกอบในการลดหย่อนภาษีซึ่งถ้าเป็นใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบกระดาษนั้นลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 30,000 บาทจากนั้นจะลดเพิ่มอีกถ้าเป็นใบกำกับภาษีแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมอีก 10,000 บาทรวมสูงสุดอยู่ที่ 40,000 บาทเลยทีเดียวนะครับที่สำคัญนะครับผมสามารถขอใบกำกับภาษีเต็มรูปได้กรณีที่เราไปเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันใหญ่นะครับแล้วก็ปั๊มน้ำมันสามารถออกใบกำกับภาษีให้เราก็สามารถที่จะ เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็ขอใบกำกับภาษีเต็มรูปได้เพื่อใช้ประกอบในการลดหย่อนภาษีในปีภาษี 66 นี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็พิเศษกว่าปีที่ผ่านๆมาเพราะว่าปีผ่านๆมานั้นนะครับไม่สามารถใช้ใบเสร็จกำกับภาษีเต็มรูปในการเติมน้ำมันลดหย่อนภาษีได้ปีนี้ใช้ได้ครับสำหรับช้อปดีมีคืนล่าสุดนี้นะครับ1 มกราคมถึง 15 กุมภาพันธ์ลดหย่อนภาษีได้ในการเติมน้ำมันนะครับผมโอเค สำหรับของขวัญปีใหม่ 66 ที่น่าสนใจนะครับยังมีอีกหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำพาสปอร์ตแบบด่วน แล้วก็ฟรีส่วนต่างนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวอัปเดตสำหรับการทำพาสปอร์ตที่ว่าทำพาสปอร์ตฟรีปรากฏว่าผมลองไปติดต่อสอบถามดูไม่ใช่ฟรีท่านผู้ชมก็คือมันจะฟรีเฉพาะส่วนของการทำพาสปอร์ตแบบด่วนที่ว่าทำเช้าได้บ่ายนะครับปกติราคาอยู่ที่ 3,500 กรณีที่ต่ออายุ 10 ปีนะครับแต่ว่าจะเสียค่าธรรมเนียมในอัตราปกติเท่ากับการขอพาสปอร์ตแบบเดิมรูปแบบปกติแบบธรรมดาที่ขอแล้วส่งพาสปอร์ตมาทาง จดหมาย EMS นะครับก็คือเสียบริการในอัตราปกติถ้าเป็นรูปแบบด่วนนะครับแล้วก็มีกำหนดสิทธิ์ด้วยที่100 คนต่อวันทั้งนี้ก็แล้วแต่สถานที่ออกหนังสือเดินทางด้วยว่าจำกัดสิทธิ์ไว้ที่เท่าไหร่ต่อวันนะครับทั้งนี้การออกพาสปอร์ตทำพาสปอร์ตทั้งต่ออายุทั้งทำพาสปอร์ตใหม่ยังเสียค่าบริการในอัตราปกตินะครับผมตอนนี้ผมก็จะลองไปต่อที่อายุ 10 ปีของพาสปอร์ตนะครับก็น่าจะเสียที่ 1,500 บาทแล้วก็บวกค่าธรรมเนียมในการส่ง EMS อีก 40 บาทรวมเป็น 1,540 บาทสำหรับการทำพาสปอร์ตต่อพาสปอร์ตอายุ 10 ปีนะครับผมก็ประมาณนี้ไม่ใช่ฟรีนะผู้ชมยังเสียค่าบริการตามปกติอยู่นะครับ แล้วก็ยังมีส่วนของของขวัญปีใหม่ที่เป็นการตรึงค่าไฟฟ้านะครับในช่วงเดือนมกราคมจนถึงเดือนเมษายนเดี๋ยวถ้าหากใบค่าไฟฟ้าแจ้งมาถ้าหากมีส่วนลดอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมจะมานำมาบอกกล่าวในคลิปกันอีกทีนะครับรวมถึงลูกหนี้กยศนะครับมีการลดหนี้ลดเบี้ยปรับลดเงินต้นขยายเวลาถึงวันที่ 30 มิถุนายน 66 นะครับอันนี้ก็คือ เป็นของขวัญปีใหม่เบื้องต้นที่น่าสนใจนะครับผมถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คลิปของผมนะครับผม ท่านผู้ชมครับสำหรับความคืบหน้าของการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับเน้นย้ำว่าตอนนี้นะครับยังไม่มีการประกาศผลรอบสุดท้ายแต่อย่างใด แต่จากแหล่งข่าวนั้นปรากฏว่าจะมีการแจ้งผลภายในเดือนนี้นะครับเดือนมกราคม 66 แต่ยังไม่กำหนดวันที่ชัดเจนว่าจะประกาศผลวันที่เท่าไหร่แต่มีการออกข่าวมาแล้วว่าจะประกาศผลภายในเดือนมกราคมก็คือเดือนนี้นั่นเองนะครับผมเบื้องต้นใครที่ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th แล้วตรวจสอบสถานะของตัวเองขึ้นสถานะว่าลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับใครขึ้นสถานะว่าลงทะเบียนสมบูรณ์อันนี้ก็จะถือว่ารอการประกาศผลครั้งสุดท้ายนะครับใครที่ขึ้นสถานะนอกเหนือจากนี้ท่านจะถูกตัดสิทธิ์ไปก่อนรอความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับซึ่งคนที่ลงทะเบียนสมบูรณ์อยู่ที่ประมาณ 19 ล้านกว่าคนนะครับประมาณ 19 ล้านกว่าคนเลยทีเดียวถือว่าเยอะมากจากจำนวนผู้ลงทะเบียนประมาณ 22 ล้านกว่าคนนะครับแสดงว่าจะไม่ผ่านอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านกว่าคนโดยประมาณนะครับผมก็เดี๋ยวได้หามีความคืบหน้าเพิ่มเติมผมก็จะรีบมารายงานให้ทราบนะครับ แต่สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปัจจุบันยังสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับยังมีวงเงินเข้ามาตามปกติสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าใบปัจจุบันนะครับผมส่วนใบใหม่ไม่มีแล้วนะครับคนที่ลงทะเบียนใหม่จะไม่มีการออกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ให้นะครับแต่ว่าถ้าหากใครได้รับสิทธิ์รอบใหม่จะมีการใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนแทนนะครับผมจะมีการเริ่มใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนแทนโดยคนที่ได้รับสิทธิ์ก็ต้องไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยธกส.ออมสินก่อนเพื่อเริ่มใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนครับอันนี้เดี๋ยวรอการประกาศผลก่อนเนาะส่วนคนที่มีบัตรปัจจุบันนะครับกลับมาที่คนที่มีบัตรปัจจุบันสามารถใช้บัตรได้ตามปกติเดือนมกราคมนี้ยังมีวงเงินเข้ามานะครับ1มกราคมมีวงเงินซื้อสินค้า200 300 บาทเดิมและเพิ่มเติมอีก200 บาทรวมเป็น400หรือ500 บาทสำหรับวงเงินซื้อสินค้านะครับ18 มกราคมนะครับเงินคืนค่าน้ำค่าไฟนะครับค่าไฟฟ้าไม่เกิน315 บาทค่าน้ำประปาไม่เกิน100 บาท22 มกราคมเงินผู้พิการ200 บาทเข้าที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมส่วนวงเงินส่วนลดค่ารถโดยสารบขส500รถไฟ500รถเมล์รถไฟฟ้า500ก็ได้เหมือนเดิมนะครับในวันที่1มกราคมแล้วก็เงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม100 บาทต่อ3เดือนก็ใช้ได้เช่นเดียวกันเริ่มเดือนมกราคมจนถึงมีนาคม66นี้สำหรับเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มครับใครที่ แก๊สหมดนะครับในช่วงนี้ถังแก๊สหมดก็สามารถใช้สิทธิ์กันก่อนได้เพื่อที่จะ ป้องกันวงเงินที่จะหายไปนะครับแต่ถ้าใครที่แก๊สยังไม่หมดนะครับก็ค่อยๆใช้ไปก่อนไม่ต้องรีบท่านผู้ชมแต่ว่าคาดว่าวงเงินน่าจะยังอยู่นะครับเพราะว่าจากแหล่งข่าวคือให้สิทธิ์ได้ในเดือนมกราคมจนถึงเดือนมีนาคมคาดว่ายังสามารถใช้งานบัตรได้อยู่นะครับอันนี้เบื้องต้นคาดว่ายังสามารถใช้งานบัตรได้อยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งว่าบัตรของเรานั้นจะหมดอายุลงเลยทันทีหรือไม่หลังจากมีการเริ่มใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับอันนี้เดี๋ยวรอการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งยังไม่แน่นอนสักเท่าไหร่ว่าถ้าหากมีการเริ่มใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนบัตรสวัสดิการจะหมดอายุลงทันทีอันนี้ เปอร์เซ็นต์ก็ 50-50 อยู่นะครับผมยังไม่ 100% สำหรับ การใช้เงื่อนไขนี้นะครับหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมประกาศอย่างเป็นทางการผมก็จะรีบมารายงานให้ทราบนะครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับเงินประกันรายได้เกษตรกรครับข่าวสุดท้ายของรอบนี้นะครับเงินประกันรายได้เกษตรกรวันนี้นะครับผมก็มีการโอนเงินนะครับของเงินประกันรายได้เกษตรกรงวดที่ 12เป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดที่ 12 ที่มีการประกาศราคากลางออกมานะครับโอนเงินภายในวันนี้ ใครเงินเข้าไม่เข้าอย่างไรสำหรับเงินประกันรายได้ข้าวงวดที่ 12 ก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับส่วนประกันรายได้พืชชนิดอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นยางพารานะครับมันสำปะหลังข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ปาล์มน้ำมันอันนี้ยังรอความคืบหน้าของการประชุมครม.กันอยู่ยางพาราก็ต้องรอที่ประชุมกนย.อยู่ซึ่งยางพารานั้นจะประชุมกนย.วันที่ 12 มกราคมนี้นะครับผมหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมของข่าวสารผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนครับผมสู้ๆกับการทำงานกันด้วยนะครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับผมสวัสดีครับ